นะคะเป็น ชิงช้าสวรรค์นะคะ ที่มีขนาดใหญ่มาก นะคะ Ticket Office
65ยัง
ชาย 3 ถึง 11
65ยัง
Senior
20
10 ชาย 3 under free 3 ถึง 11 10เป็นสวนสนุกของ AIA นะคะ Hong Kong Observation Wheel นะคะ Hong Kong Observation Wheel นะคะ เราซื้อตั๋วนะคะ เข้า <laughs> ชิงช้าสวรรค์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นอื่นๆนะคะ หลานก็เข้าได้
我看你张大恐龙嘴来。
Excuse me, sorry. ถึงชิงช้าสวรรค์เราจะเห็นนะคะ Perfect View of Victoria Harbour นะคะ จะเห็นอ่าว Harbor นะคะอ่าววิกตอเรีย อย่างสวยงามนะคะ ใช้เวลา 15 คนทำความสะอาดพื้นอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้พื้นเนี่ยไม่มีพวกเศษกระดาษพวกอะไร นะคะ พนักงานคนแก่นะคะ มานั่งทำความสะอาด นะคะ เก็บ
我在想，我说。
คุณยายก็ทำความสะอาดนะคะ ไม่ให้มีเศษผง อะไรติดนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นผู้สูงวัยนะคะที่มา แถวของคนที่จะมาขึ้นชิงช้าสวรรค์ นะคะ แถวยาวประมาณ 2 กิโลนะคะ เพราะมันคดไปคดมา AIA แจกน้ำเปล่า นะคะ หรือ Herbal Tea ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราถ้าเรากดไลค์เราจะได้น้ำเปล่าหรือ Herbal Tea นะคะ ชาสมุนไพรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลือก ช่วงปีใหม่นี้ AIA แจกชาสมุนไพรหรือน้ำเปล่าให้เราเลือกเอา นะคะ เราจะขึ้นวงล้อนะคะ ชิงช้าสวรรค์
Ferris wheel
นะคะ
นี่เป็น observation deck
แล้วหนูจะไปปาลูกโป่งด้วยนะคะ แล้วไปหมาหมุน แล้วมีสไลเดอร์หมุนหมุน
กระเช้าทั้งหมด42 กระเช้านะคะ
สาขึ้นมาสกปรก
กระเช้าหนึ่งนั่งได้8คน นะคะ เราจะได้กระเช้าหมายเลข333นะคะ
เราจะตั้งสามเหรอ
Lucky Number กระเช้า3ค่ะเรา นั่งได้กระเช้าละ8คน มีหมด42กระเช้า กระเช้าออกอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วเข้าอีกทางหนึ่งฮัลโหล
กระเช้าส่วนตัวหรือ private gondola ราคา 160 เหรียญจองได้
这个盖子没像这样可以直接拍不？
小孔成像，
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น
但是这现在是拍不了。
ทิ้งไว้แล้วก็ไปดูอย่างอื่น มุมสูง
อุ้ยมันก็สูงแล้ว
ยังไม่สูงสุด
มันก็สูงอ่ะ
อ่าววิกตอเรีย
เฮ้ยนั่นไงหนูเห็นป้าย
นะคะ หรือวิกตอเรียฮาร์เบอร์
We wish you merry
คนก็ตัวเล็กลงนะคะ ยิ่งเราสูงขึ้นเท่าไหร่คนก็ตัวเล็กลงเท่านั้น
เฮ้ยใกล้จะสูงแล้ววะ แจ๊ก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  ขอถ่ายด้วยสิ ไม่หนูจะถ่ายวิดีโอ
ระวังกล้องมันจะหล่นลูก ทำดีๆที่ขา
อาหันไปฝั่งนี้ถ่ายฝั่งนี้
ระวังจะหล่นจับ
มองจากเรือกอนโดล่าเข้าไปนะคะ จะเห็นอ่าววิกตอเรียเบย์สวยงามมากๆนะคะ มี เรือแล่นไปแล่นมาเยอะ
อู้
นี่สูงสุดแล้วยาย
เนี่ยแล้วเราก็ขึ้นถึงสู่จุดสูงสุดนะคะ ดูคนตัวนี้เดียวนะคะ ข้างล่าง จุดสูงสุดแล้วนะคะ
เนี่ยสูงสุด
สูงสุดค่ะ
ลิสาลิสา
ให้กดตรงนี้จัง ใครกดเอ้า
เสียงมันเข้าโทรศัพท์เขา
เฮ้ยคนนี้นี่หนาแล้วก็คนนี้
ลิสา
ลงแล้วนะคะ รอบที่2
เขาจะให้เรานั่งทั้งหมด 3 รอบนะคะ เพื่อดูบรรยากาศของอ่าววิกตอเรีย เสร็จจากชิงช้าสวรรค์เราก็มานั่งม้าหมุน
นี่
ราคาชิงช้าสวรรค์กับม้าหมุนรวมกันผู้ใหญ่ 40 เหรียญ เด็ก 30 เหรียญ บรรยากาศแห่งความสุข ภายใต้ค่ำคืนที่ 5 ที่เรามาเที่ยว Hong Kong ระหว่างที่เรารอขึ้นกอนโดล่า ทางทีมงาน AA ก็มาถ่ายรูปพวกเรา พอเราลงมาเขาก็ให้เราเลือกนะคะ ทั้งหมดเนี่ย 130 เหรียญ Hong Kong นะคะ เราจะได้รูปมาทั้งหมด 2 รูปนะคะ ในแฟ้มพลาสติกอย่างดีนะคะ ก็มีการ touch up อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูรูปนะคะ ได้รูปที่เป็น paper มา 2 รูป แต่ตัวไฟล์เขาให้มาหมดนะคะ 4 รูปด้วยกัน ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 130 เหรียญ Hong Kong หรือ 585 บาท ก็เรียกรถ Uber มาพาเราไปที่โรงแรม เรายังไม่ได้เข้าโรงแรมนะคะ เราเดินอ้อมมาด้านหลังของโรงแรม ขึ้นบันไดไปชั้นที่ 2 เราก็เจอศูนย์อาหารขนาด กลางๆนะคะ ซึ่งมีอาหารข้าวต้มเป็นจำนวนมากนะคะ มี ชุมชนเนี่ย คนในชุมชนมารับประทานกัน
หลังไฟปิดนะคะ มันจะมีบันไดเลื่อนขึ้นมานะคะ มันเป็นที่ลับจากข้างนอกมองไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นภัตตาคารนะคะนั่นนะคะแต่ขึ้นมาแล้วนี่คนแน่นมากเลย วันนี้เราสั่งปลา1ตัว118เหรียญ นะคะปลาหมึกทอด deep fry นะคะ108เหรียญแล้วก็สั่งผัดผัก88เหรียญ14คูณ3คืออะไร ข้าวนะคะ ข้าวถ้วยละ14นะคะ3ถ้วยนะคะ นี่คืออาหารที่เราสั่งนะคะ โต๊ะ43
ไส้หมูทอดโรยงาอร่อยมากๆ ดูนะคะมีงานะคะ แล้วก็ไส้หมู อร่อยอย่างบอกไม่ มื้อค่ำแล้วก็กลับบ้านโรงแรมไอบิส ขนมตอนเช้าที่เราซื้อมาจากวิชั่นและเบคเฮาส์ก็ยังไม่ได้ทานเลยนะคะ คงได้ทานพรุ่งนี้กับกาแฟ
วันนี้เราซื้อของไปหมดไป1,000กว่าเหรียญ Hong Kong นะคะ 5,000 กว่าบาท ซื้อเยอะเลยนะคะทาร์ตไข่นะคะ ขนมของวิชั่นเบเกอรี่
แล้ว
กับเบคเฮาส์เบเกอรี่
ขออนุญาตลาไปนอนนะคะ ด้วยภาพสวยๆของหลานนะคะ กระโดด นะคะ ที่ Hong Kong นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ไหนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ